เสียงอ่าน status จากเพจ Dungtrin นะครับ วันที่ 11 พฤศจิกายน 2564 เนื้อหา การพูดเล่นพูดหัวพูดคำไม่จริงยังไม่ใช่เพ้อเจ้อเสียทีเดียว เพ้อเจ้อวัดกันที่จิต ดูง่ายๆ ถ้าพูดอะไรแล้วรู้สึกว่าจิตมีความฟุ้งซ่าน ชนิดที่เลื่อนลอยแตกซ่านจับไม่ติดเลย อันนั้นเข้าขั้นเพ้อเจ้อแล้ว ในสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าเพื่อที่จะรักษาศีลให้บริสุทธิ์ถึงที่สุด แม้แต่พูดเล่นก็ไม่ควร แต่ ในทางปฏิบัติแล้วท่านก็อนุโลมว่า การพูดเล่นถ้าพูดคำเท็จในแบบที่รู้ๆกันว่า ไม่ใช่เจตนาจะบิดเบือนความจริง พูดเล่นเพื่อที่จะเชื่อมมิตรภาพ พูดเล่นเพื่อที่จะหัวเราะสนุกกันเฉยๆ ก็ไม่เป็นไร มีรายละเอียดอยู่ในข้อวินัย พูดเล่นกับเพื่อนแล้วใจยังมีสติอยู่ได้ รู้ตัวว่ากำลังพูดอะไรออกไป อย่างนี้ยังไม่เข้าขั้นเพ้อเจ้อ แต่ถ้าหากสำรวจตัวเองแล้วพบว่าจิตใจหลังการพูดมีความฟุ้งซ่านจัดให้สันนิษฐานว่า นั่นน่าจะเป็นการเพ้อเจ้อนะครับ พูดเล่นเดี๋ยวเดียวจะมีสติกลับมา พูดกับความจริงได้ทันที แต่เพ้อเจ้อนานๆจะเลื่อนลอยจนมีสติกลับมาอยู่กับความจริงได้ยาก ถ้ารู้จัก พูดเพื่อให้ได้เป้าหมาย พูดเพื่อให้เกิดประโยชน์ พูดเพื่อให้คนฟังมีความสุข แม้พูดเล่นวันละ100 ครั้งก็มีสติคุมอยู่ทั้ง100 ครั้ง สรุปคือพูดเล่นกับ พูดเพ้อเจ้อวัดกันตรงสติเป็นสำคัญ โปรดติดตามเพจ Dungtrin ในวันพรุ่งนี้ขอบคุณครับ เพื่อนๆครับ ยกมือไกด์ ให้รู้ถึงลมหายใจ อันนี้ของดีนะฮะ ผมไปหาข้อมูลจาก ครูบาอาจารย์เก่าๆมาด้วยเรียบร้อยแล้ว อันนี้ชัวร์ชัวร์ชัวร์